นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องหนังสือ The Allocator Edge A Modern Guide to Alternative Investments and the Future of Diversification ของ Phil Huber การที่เราจะแบ่งสรรปันส่วนและการที่เราจะแบ่งพอร์ตอย่างละเท่าๆกันเนี่ยเป็นสิ่งที่ดียังใช้ได้อยู่หรือเปล่าซึ่งผมก็พยายามหาคำตอบมากขึ้นแต่ส่วนตัวของผมเองผมอาจจะยังอายุไม่ค่อยเยอะมากผมอาจจะโฟกัสไปที่ตลาดหุ้นสักนิดนึงซึ่งหมายความว่าพอร์ตส่วนใหญ่ของผมอยู่ที่หุ้นซะมากกว่าซึ่งแน่นอนว่าการที่เราค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆว่าการแบ่งพอร์ตยังไงให้สมดุลกับชีวิตของเราก็ต้องขึ้นอยู่กับรายได้และรายจ่ายที่เรามีในแต่ละวันแต่ละคืนค่อยๆคำนวณไปเรื่อยๆค่อยๆสังเกตว่าเราต้องการรายได้เท่าไหร่ต่อเดือนอย่างสมมุติว่าถ้าเกิดบางคนเนี่ยเขาต้องการรายได้ต่อเดือนประมาณ สามหมื่นสี่หมื่น บาทที่เขาคิดว่าจะหนีเงินเฟ้อได้เขาก็พยายามลงทุนในสินทรัพย์ที่เหมาะสมกับเงินจำนวนที่เขามีทุนแล้วค่อยๆสังเกตว่าทุนนี้มันยังสามารถจะเป็นไปได้หรือเปล่าในการที่เราทำผลตอบแทนต่อปีเฉลี่ยเท่ากับรายจ่ายต่อเดือนที่เราพึงจะใช้ไป นี่ยังเป็นเหตุผลว่าเราจำเป็นจะต้องค่อยๆสังเกตตัวเองไปเรื่อยๆอย่าพยายามไปลอกเลียนแบบใครและอย่าไปพยายามบอกว่าฉันต้องเหมือนคนนี้คนนั้นแต่ละคนมีข้อจำกัดที่ไม่เหมือนกันบางคนมีทุนเยอะเวลาน้อยบางคนมีเวลาเยอะทุนน้อยบางคนไม่มีทั้งทุนไม่มีทั้งเวลากับบางคนก็มีทั้งเวลาแล้วก็มีทั้งทุนเหมือนกันสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่แยกแยะระหว่างคนสองคนแยกแยะระหว่างแต่ละคนออกจากกันซึ่งมันเป็นเหมือนกับว่าเรามีวาสนาเรามีทุนและเรามีเวลาที่ไม่เหมือนกันเลยผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าการแบ่งพอร์ตการลงทุนตามจำนวนความคาดหวังของเราแบบปกติก็คือ หกสิบ สี่สิบ แต่จริงๆแล้วเราควรแบ่งเป็นอย่างไรถ้าเกิดสมมติจากส่วนตัวของผมเองที่ผมศึกษามาผมก็ยังเชื่อว่าการให้เราแบ่งพอร์ตตามจำนวนความเสี่ยงเราเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็แบ่งพอร์ตตามจำนวนความคาดหวังของผลตอบแทนที่เราได้รับก็ดีที่สุดเหมือนกันตราบใดที่มันยังเป็นการลงทุนตราบใดที่มันยังเป็นการลงทุนแบบทางเลือกอื่นๆคุณจะเรียนรู้ในเรื่องของผลตอบแทนระหว่างทางที่คุณถือสินทรัพย์นั้นเอาไว้เสมอแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณไม่ได้คาดหวังผลตอบแทนสินทรัพย์นั้นๆอีกแล้วไม่ว่าคุณจะมี passive income จากทางอื่นหรือไม่ว่าคุณมี active income ที่สูงพอสมควรนี่ยังเป็นเหตุผลว่าการหนังสือเล่มนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ง่ายมากขึ้นเพราะว่าเราเรียนรู้แล้วว่าเราไม่ได้ไปโฟกัสในการลงทุนสินทรัพย์ทางเลือกมากมายเพราะเรามีความ stable หรือมั่นคงเป็นทุนเดิมอยู่แล้วหน้าที่ของเราต่อจากนี้ก็คือเข้าใจว่าเราควรจะแบ่งเงินเอาไว้ตรงไหนจริงๆบ้างก็เอาไว้ในหุ้นบ้างเอาไว้ในตราสารหนี้หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราถนัดหรือว่าเรามีความรู้มากพอ แต่สิ่งที่ผมปรารถนาไม่ให้ทุกคนทำอย่างเดียวก็คืออย่าเชื่อใครและอย่าลอกเลียนแบบใครเด็ดขาดทุกคนต้องออกแบบด้วยตัวทุกคนเองเสียเวลาสักนิดนึงแต่เรามีความเข้าใจและมีความยอมรับความเสี่ยงตามมาอย่างแน่นอนศึกษาสินทรัพย์การลงทุนก่อนอันดับแรกไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์เสี่ยงระดับหนึ่งไปจนถึงระดับห้าเช่นเงินสดหุ้นตราสารหนี้อสังหาริมทรัพย์และโภคภัณฑ์เมื่อห้าสินทรัพย์นี้เป็นตัวแบ่งชั้นว่าเราจะสามารถที่จะไปอยู่ใน asset class ประมาณไหนถ้าเกิดสมมุติเราไม่ต้องการความเสี่ยงที่มากมายแน่นอนการลงทุนในทองลงทุนในน้ำมันรวมไปถึงสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวหรือสิ่งใดๆก็ตามที่เราใช้ชีวิตอยู่แล้วกันทุกๆวันต่อมาถ้าเกิดสมมุติเราต้องการความเสี่ยงที่มันไม่ได้เยอะมากมายอสังหาริมทรัพย์ก็เป็นตัวตอบโจทย์เหมือนกันถึงแม้ว่าอสังหาริมทรัพย์จะมีสภาพคล่องที่ต่ำแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราสามารถที่จะรักษาสภาพคล่องหรือที่เรียกว่า liquidity ได้ดีพอเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะเลื่อน asset class ไปได้เรื่อยๆตามจำนวนในสิ่งที่เรามุ่งหวังเอาไว้แต่ยังไงแล้วผมก็ยังแนะนำทุกๆคนถ้าเกิดสมมุติเรามีความรู้และมีเวลามากพอขอให้เราเลือก asset class ที่เรามีผลตอบแทนระหว่างเราถือสินทรัพย์นั้นจะดีที่สุดเพราะว่าอย่างน้อยเรามี passive income ผมเชื่อ passive income ในยุคนี้ไม่ใช่หากันง่ายๆเพราะว่าอยู่ดีๆเราไม่สามารถที่จะเดินเจอได้เลยรวมไปถึงเราไม่สามารถที่จะเข้าไปในเฟซแล้วมีบุคคลแปลกหน้าเขาทักมาใน inbox ของเราแล้วปรากฏว่าเราเป็นผู้โชคดีประมาณว่าโอ้โหทำไมเขาถึงมอบโอกาสนี้ให้กับเราเราต้องเรียนรู้ก่อนว่าโอกาสแต่ละโอกาสเนี่ยมันคือการแบ่งเค้กแบ่งชิ้นส่วนกันไปคนที่เขากล้าบอกโอกาสเราทั้งๆที่เราไม่รู้จักกันนั่นอาจจะไม่ใช่โอกาสที่ดีรวมไปถึงไม่ใช่โอกาสที่งดงามอย่างสิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้เรียนรู้ในเรื่องของโอกาสเรียนรู้ในเรื่องของการแบ่งชิ้นเค้กเพราะแต่ละคนที่ได้รับชิ้นเค้กก็ต้องโดนตัดชิ้นส่วนออกไปเหมือนกันถ้าเกิดสมมุติมันเป็นธุรกิจอะไรก็ตามที่มันพยายามจะดึงให้เรารีบลงทุนลงทุนเร็วๆสิ่งนั้นจงระมัดระวังอย่างยิ่งเพื่อที่จะไม่เข้าไปในกลุ่มเสี่ยงหรือที่เรียกว่าการแชร์ลูกโซ่รวมไปถึงการโดนโกงนั่นเองปัจจุบันนี้จะมีสินทรัพย์ที่สามารถลงทุนเพิ่มได้ไม่ว่าจะเป็นเหรียญดิจิทัลหรือว่าอนุพันธ์ต่างๆซึ่งเราต้องศึกษาให้มากขึ้นเป็นเท่าตัวเพื่อหาความเสี่ยงหลักเมื่อ main point ของเราในการลงทุนนั่นก็คือลดความเสี่ยงให้ได้มากที่สุดเราทุกคนไม่ต้องการความเสี่ยงเราทุกคนต้องการที่จะได้ผลตอบแทนต่อเนื่องซึ่งแน่นอนไม่มีสินทรัพย์ใดเลยที่ผมพูดถึงให้ผลตอบแทนตลอดเวลาแม้กระทั่งหุ้นในสิ่งที่ผมลงทุนผมก็ต้องอดทนรอคอยแน่นอนผมทุ่มเทเวลาและสรรพกำลังในการศึกษาหาความรู้ว่าหุ้นนี้คืออะไร ไม่ว่าจะเป็นตราสารหนี้พันธบัตรรัฐบาลหุ้นกู้ที่อยู่รวมในตราสารหนี้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เราต้องศึกษาเหมือนกันในยุคปัจจุบันนี้ผมเห็นบริษัทเอกชนออกหุ้นกู้เต็มไปหมดเลยเราต้องเรียนรู้แล้วว่าเพราะเหตุใดเหตุการณ์นี้มันจึงเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและรุนแรง ดอกเบี้ยที่บริษัทเอกชนนั้นออกให้เราเนี่ยในระยะเวลาในการถือครองตราสารหนี้ถือว่าสูงมากๆเช่นระยะเวลา ยี่สิบ ปีเราสามารถที่จะได้ดอกเบี้ย เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีซึ่งหมายความว่าทุกๆครั้งที่เราถือครองตราสารหนี้นี้ในระยะ สิบ ปีหรือ ยี่สิบ ปีเนี่ยรายได้ดอกเบี้ยทุกปี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แถมเรายังได้เงินคืนทั้งหมดหลังจากที่หมดสัญญาอายุตั๋วไปอีกด้วย นี่เป็นเหตุผลว่าหลายๆครั้งเราอาจจะมองว่าตราสารหนี้เป็นตราสารที่ไม่เสี่ยงเลยแต่แน่นอนเราต้องดูจังหวะแล้วก็เรียนรู้ว่าตราสารแต่ละตราสารเนี่ยมันเป็นอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นเหรียญดิจิตอลหรือว่าอนุพันธ์ต่างๆเราก็ต้องเรียนรู้เดี๋ยวนี้มันมี Warrant ดี ดับเบิลยู คือ Derivative Warrant หรือว่าสำเนาของหุ้นลูกอีกทีหนึ่งซึ่งผมก็มีความคิดเห็นว่าสิ่งนี้เป็นความเสี่ยงยิ่งเราต้องอย่าลืมในการที่มันจะมีระยะเวลาที่รัดสั้นแล้วก็หมดอายุอย่างรวดเร็วถ้าเกิดสมมติเราถือยาวสิ่งเหล่านี้เป็นความเสี่ยงที่เราต้องรับให้ได้และเราต้องเรียนรู้ว่าทุกอย่างมีความเสี่ยงอะไรคือสิ่งที่ควรเสี่ยงที่สุดและอะไรคือสิ่งที่เราคุ้มค่ากับการที่เราลงทุนลงแรงกับความเสี่ยงนี้หลักการของการแบ่งสรรปันส่วนที่ดีมักจะขึ้นอยู่กับทักษะของการลงทุนไม่ใช่เป็นการขึ้นอยู่กับอายุโดยส่วนเดียวบางคนหาสินทรัพย์อื่นๆนอกเหนือจากที่กล่าวไปก็ได้จริงๆแล้วการลงทุนนั้นมีหลากหลายมากๆคุณจะลงทุนในภาพศิลปะลงทุนในนาฬิกาลงทุนในรถยนต์ที่เก่าคลาสสิกสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราแต่ละคนนั้นมีความถนัดไม่เหมือนกันขออย่างเดียวก็คือขอเรามีสภาพคล่องและกระแสเงินสดระหว่างทางที่เราถือสินทรัพย์อยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการปล่อยเช่าไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบปันผลหรือดอกเบี้ยต่างๆสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เน้นย้ำว่าถ้าเกิดสมมติเราไม่มีเงินเลยเราต้องโฟกัสสิ่งเหล่านี้เอาไว้ก่อนสำหรับคนที่ร่ำรวยมีความมั่งคั่งอยู่แล้วเขามีตราสารอื่นๆไม่ว่าจะเป็นตราสารทุนตราสารหนี้เขามีดอกเบี้ยอยู่แล้วในแต่ละปีเขาสามารถรับความเสี่ยงได้เยอะมากๆเราก็จึงไม่สามารถลอกเลียนแบบเขาได้ทั้งหมดหน้าที่ของเราก็คือเสาะแสวงหาการลงทุนที่เหมาะสมในณวันนี้เรามากที่สุดเก็บเงินสดไว้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ดีคุณควรจะลงทุนในหุ้นคุณควรจะลงทุนในหุ้นกู้หรือว่าพันธบัตรรัฐบาลดีอะไรแบบนี้เป็นต้นซึ่งคำถามเหล่านี้เป็นคำถามที่ผมพอช่วยได้บ้างแต่ไม่สามารถตอบได้ทั้งหมดไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหน้าที่ของเราคือประเมินความเสี่ยงของคุณเองยังไงแล้วหลักของการกระจายความเสี่ยงนี้มันก็ไม่สามารถใช้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดสมมุติเรากระจายความเสี่ยงมากเกินไปผลตอบแทนมวลรวมโดยเฉลี่ยเนี่ยก็จะถูกลดทอนลงไป ตามการแบ่งสรรปันส่วนไปตามสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนต่ำแต่มีความต้านทานต่อวิกฤตเศรษฐกิจต้านทานต่อดอกเบี้ยเงินเฟ้อได้อย่างมากมายสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เน้นย้ำว่าเราต้องเรียนรู้ในเรื่องของความเสี่ยงและผลตอบแทนด้วยมันอาจจะสัมพันธ์กันในช่วงเวลาหนึ่งแต่อีกเวลาหนึ่งมันไม่ได้สัมพันธ์กันเลยสุดท้ายนี้ทั้งนี้ไม่มีสูตรสำเร็จการลงทุนใดๆที่จะการันตีว่าเราได้ผลตอบแทนตลอดทุกปีบางปีอาจจะติดลบแต่อย่างน้อยเราไม่ตื่นตระหนกไปกับสถานการณ์ตรงหน้ามากเกินพอดีจงเรียนรู้ในชีวิตว่าชีวิตไม่ได้เป็นสูตรสำเร็จตายตัวการลงทุนก็เช่นเช่นเดียวกันผมเน้นย้ำเป็นประจำว่าอย่าลอกเลียนแบบคนอื่นจงออกแบบเป็นของตัวเองชีวิตเป็นของเราและเราควรจะใช้มันไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในแง่มุมใดเราต้องการกระแสเงินสดระหว่างทางไม่ต้องการกระแสเงินสดระหว่างทางเลือกมาก่อนแล้วเราค่อยดูสินทรัพย์ดูรายได้ประจำเรามีความมั่นคงไหมมี Active Income สูงหรือเปล่าเรามีเงินเยอะเกินไปซื้อของหมดแล้วอยากจะมาลงทุนสิ่งนี้ก็พอเป็นไปได้เราจะไม่ต้องโฟกัสในเรื่องของกระแสเงินสดระหว่างทางไปทุ่มกับจุดที่เราไหวแล้วก็เราตั้งใจที่ให้มันเติบโตในระยะยาวถ้าเกิดสมมติเราไม่มีเงินสดเลยเราไม่มีรายได้ประจำไม่มีงานประจำไม่มีอะไรเลยมีแต่ทุนอย่างเดียวเราก็โฟกัสในตราสารที่ให้ผลตอบแทนที่สูงแต่แน่นอนมันมีความเสี่ยงที่มากศึกษาตรงนี้ให้เยอะเน้นกระแสเงินสดต่อปีต่อเดือนเป็นหลักให้มัน cover รายจ่ายที่เราคาดหวังเอาไว้นี่ก็จะสามารถเป็นไปได้เหมือนกันผมยังมีความคิดเสมอว่าการลงทุนในทุกๆรูปแบบสามารถตอบโจทย์ให้กับคนทุกชนชั้นอย่าดูถูกตัวเองอย่าด้อยค่าตัวเองจงเชื่อมั่นและศรัทธาว่าทุกอย่างมันย่อมมีทางออกให้กับเราถ้าเราเชื่อมั่นมันผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด แฮชแท็ก เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ